สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งลงปลาทางพรเจริญครับมื้อนี้ รู้สึกว่าสิเป็นหนองเด็ดของปีเลยครับ เบิ่ง เซียนแต่ละเซียนนี่บ่แม่นธรรมดาครับ มีแต่ของจริงของแท้เลยครับ เพราะว่ามื้อนี้บัตรแพงครับ บัตรละ500นะครับเนาะ อีกจักหน้อยค่อยไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง ลุ้นกันยาวๆเลยครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็ได้เริ่มแล้วครับพี่น้อง
เสียขาวสะดุ้งขึ้นก่อน
ปลาจะแย่งข้อ อันนี้เป็นปลานิ่
มือใหม่ว่าซั่นบ่แล้วมันลงบัตร500พุ่น
หลักกันที่หาจะได้โทษจะได้โทษบ่ได้ ถ้าลักกันที่หลังลงแล้วก็เผาลงตั้งกันถอดออกความรถ
ค่าเงียงบัด
ปลาสวายบ่ใหญ่เนาะปลาสวายนี่หอม
โอ้มือใหม่ได้แต่ว่าก็ลงคือกัน
รดน้ำเพียงคอคุณบอก
หอบอีหยังขึ้นมาบัดไหนล่ะแนวหอบ
หอบกวดโคกมาแล้ว
โอ้ย ว้ายว้า
ปลา
หักเงียงมันก่อนหักเงียงมันก่อน หักหักหัก หักเงียงมันก่อนมันค่อยสิลง
เอาปล่อยไว้หันก่อนครับเฝ้ายกเอาปลาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หมูอันนั้นก่อนใจเย็นๆใจเย็นหัก
เฝ้าเอาปลาก่อนมันอยู่หันละมันอยู่ในถุงแล้ว
หักเงียงซะก่อน นั่นละ
มันอยู่ในถุงแล้วมันบ่นั่นดอกปลาสวายหัน
ไปบ่อน
เฝ้ายกทำเวลา
โอ้ยปลาสวายกับตัวน้อยพวกเว้ย
เป็นจังหวัดอุดรนะครับจังหวัดอุดรนะครับตามที่สอบถามทางหัวหน้าวิทยาครับนะครับ
เอายกขึ้นไปดู
เอายกครับยก ตึงอยู่ว่าบานนี่
คือเก่าบ่ โอ้ นั่นน่ะโอ้ ตักตักตัก
โอ้ยได้ทุกคนครับ
แต่ว่าต้องมี ยา นะครับต้องหายาหวายนะครับมาปล่อยปลา
นี่หยังล่ะปลาหยังล่ะโอ้ตัวนี้
ปลานิล แหก็ได้ครับแห
ผู้หนึ่งซื้อขาดพอแห้งเรา ยังสิมาคุ้มน้ำเอาหกกันอยู่
คุณหน่อยจะได้ประเทศยุทธตั้งสูงมาเลย
มันมาเป็นหมู่นั่นแหล้ว โอ้ย ปลาเริ่มเข้าฝั่งแล้วเด้นี่ ปลาจีน ส่วนมากเป็นปลาจีนเนาะ เป็นปลาจีน
ปลา
ปลา
เนี่ย
เขาเจ้าตึกปลาซุมนี้มัน
หนองมันน้อยนะครับเนาะ ถ้าหมดก็คือหมดโลด
มันก็หมดนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ปลานั่น ปลามันลง
มือใหม่นี่
มันเริ่มเข้าหลุม คนกวนมัน เนี่ยบ่มีไม้ไปกวนบัดนี้
ปลานิลนี่จะมันหมกลงดินแล้วก็แล้วปลานิลนะ
เออ นี่ นี่ นี่ก้นเขาเจ้านี่น่ะ
นี่ว่านเฉลียง
ว่านปลุกไว้เลย
เออ นั่นละ บัดนี้ไล่ ไล่ออกไปบัดนี้
นะ
ไล่ผมออกไป เตะตีนเขาก่อน จิกก่อน จิกก่อนบัดนี้ โอ้ ปลาราคาถูก ปลาก็
ปลานี่ก็มันก็ราคามันก็บ่นั่นแน่ปานใด
จับจอบมันขึ้น เตะตีนเขา
โอ้ย แหมันก็มาน้อยเกิน
สู้ได้จักตัววะล่ะ
คือตึงๆ อยู่ข้างหนึ่งหั่น
เตะตีนเขาเตะตีนเขา
โอ้ย เหือะใหม่
ตุ้มตีนเขาเลย
ตุ้มตีน
ปลาจีน ปลาจีน ปลาจีนครับ เป็นปลาจีน เป็นปลาจีน พี่น้อง เข้าฝั่งพุ้นนะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งครับ ป๊าด บาดเดียวพี่น้องเลย <laughs> เอาคักเลย
มันต้องขึ้นๆ เลย
ครับ เฮ้ย มาแต่ไสกันนี่ โอ้ คำตากล้า โอ้ ปลาจีนครับ ล้วนๆ เลย บาดเดียวพี่น้องเลย มันอยู่ <laughs> มันออกทางหลัง ตะเพียนใหญ่ โอ้ย ตัวปลาตะเพียนไหม โอ้ ตัว อุ้ย ปิ้งกับตำบักหุ่ง
โอ้ เสียงมันโอ้
เสียงกรีดบ้านหมูเอาถือเข้าไปขาบ่กรีดกรีดอยู่บ่
ป้าแหดานนั่นเป็นได้อุ้ม
แลนมา ตามที่เทื่อแลนมาหา
ตื่นคน
เออแลนออกมาแล้ว
คือดีอีหลีอันจะมันยกเล่นน่ะคือบาลาโตบัดหามันยกเอา
ปลานวลจันทร์น้อยๆแดง
โอ้ยเราปล่อย ขึ้นมา ให้แลนตั้งพี่
ป้าด่างน่ะ ขนาดด่างที่ฟังน่ะ
โอ้ย
พูนพูนล่ะพี่น้องรีบๆพูน
ถือคือบาทอยู่นี่แหละเนาะ
กระโดดนะ
โอ้ยบ่ได้ใส่แห้งเขากระโดด
ปลานิล ปลานิลก็พอดีนะ
แล้วมันก็กระตุ้นแห้งดีกว่าล่ะ
เดียว
นั่นดิ
อยู่นอกอยู่ในอยู่แล้ว
สอง
นี่แหละออกไปสิพอดีออกไปหายาย โอ้ออกไปหาทางนั้นข้างเลย ออกจากนี้
อยู่ในด่างอยู่ในด่างยกขึ้นยกขึ้นค่อยดึงขึ้นนี่เอาเนียนๆรถบาดนี่อยู่ฟังปานนี่
ให้เย็นอย่างเดียวมันมีปัญหา ก็เดี๋ยวเขาบางเดียวเลย เต้นตามมันตึก
ปุ่นครับปุ่นพี่น้องเอ้ย
อันนี้อยู่นอกแหบ่
บ่
ปุ่นน่ะ
ไหนมีตัวน้อยอยู่แล้วออก
ตัวน้อยตัวน้อยออกตัวใหญ่ยังอยู่
ลัดรถเนี่ยออกไปอย่างนี้
ปลา ได้ตัวใหญ่หลายก็ลำบากบาดนี่โอ้ยตายแล้ว
มานำบ่ไม่
มาวาสนาสมปลาซิวน้อยบ่
ไปว่าเจ้าเด้อ นี่หม่องนี้แล้ว เขาแจเดียวนี่ละ เหลือหม่องเดียว
เอาจ่อๆ นี่ตัวนี้
เอ้ย ออกข้างนอก
สะดุ้งก็เลย
ออกครับ แล้วเต็มเลย ออกไปฝุ่น
พุ้นน่ะ บาทนี่ก็คุ้มแล้วนี่ 300 นะ นึกว่าบาทเดียวก็คุ้มแล้วนี่ 300
ตัวเราเฮ็ดตึกบอลคุ้ม ดักตึกบอล
เต็มแหละ
เต็มแล้วเด้
นั่น ปลามันบ่แล่น สะดุ้งบ่ได้
โอ้ย
เอาเบิ่งใกล้ๆ เฮานี่ เบิ่งใกล้ๆ เฮานี่
นี่เบิ่งใกล้ๆ เฮานี่ โอ้ย โอ้ย หญ้ากากซากบ่
แล่นรวยลายรวยลายอยู่ในแห
พุ้นน่ะ
พุ้น
พุ้นหาย ขึ้นมาหายใจงงๆ งงๆ อยู่นี่ เอาดีๆ เด้อ เอาดีๆ เด้อ ตัวพี่บ่
ตัวพี่เห็นบ่เขินบ่ โอ้
เอาใจแล้วเธอมันแล่นมาเนาะ ว่าตอน
มันติดไม้
เออ ไม้อีหลีเห็นไหม
ตอนนี้ก็บ่เป็น 10 โลแล้วบ่
อู้
ว่ามัน 10 พุ้นแล้วคิดว่า
โอ้ย
ได้เนี่ย
10 กว่าพุ้นแล้ว พุ้นอะ
เผาจังมันเผาน้อยบ่ที่นี่
เอา หนึ่ง สอง เอา <laughs> วัด อยู่นี่หมดพี่น้องเอ้ย
เออ ระวังเด้อ
บอกเขาเจ้าเดินเบิดแล้ว ว่าซั่นขึ้นรถ ว่าซั่นเอาขึ้นรถไปแล้ว
แม่มึง เอาแหด่างนี่ขึ้นบกยวบรถน้ำบาดนี่ อยู่ในนี่หมดล่ะพี่น้องเอ้ย เต็มถุง ยาวเป็นเมตร <laughs> เมตรครึ่งหมดละ
50 ได้เลย 50 โลได้เลย
ได้อยู่ไกลเลย หามสองก็ยัง อันนี้มาแล้วดิ
เอาจังซั่นบัดนี้ เอา เอา โอ้
โอ้ย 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 ล้ม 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 ล้ม
มันคว่ำข้างหลังพี่ยาย หมาน แต่ว่าเบิ่งลาวก็บ่แข็งแรงเนาะ
โอ้ย โอ้ย เป็นหยัง โอ้ย เอาเข้าคือเก่าบ่ แต่มันสิเป็นของเฮา มันเข้าคือเก่าหั่นละ โอ้ย ไปแล้วยายเอ้ย
มันสั่น
ถ่ายพอดี
เอาเข้าคักๆ ไป เอาให้ถือกล้องมาคักๆ ไป
มาเป็นคู่ มาเป็นคู่
เอา
เอายาย บาดนี้ อย่าให้มันหลุยเด้อบาดนี้ เอาคักๆ
เอา
เออ เอา นั่นก็บ่หลม บ่หลม
บ่หลมยาย บ่หลม โอ้ หลม
เออ เซฟตี้ครับ บาดนี้ อย่าให้มันหลุยเก่าเด้ เออ ลงแล้วบาดนี้ ครับ
เออ ถ้าสิเป็นของเฮามันก็สิมาคือเก่า